วันนี้เราก็มาคุยกัน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด วันนี้ก็จะคุยเรื่องซีลในคาน เปลี่ยนซีลแล้วทำไมถึงรั่ว ซีลในคานก็คือตัวนี้ แต่องค์ประกอบ ซีลในคานมันก็จะมีอยู่หลายชิ้น ซึ่งปัญหาที่เกิดเราไม่เห็นตรงหน้างาน ก็ลูกค้า ท่านหนึ่งโทรมาสอบถาม เราก็อธิบายข้อมูลคร่าวๆไป ก็ถ้าดูใน part ในในในคู่มือมันก็จะมีให้เห็นตามนี้ อันนี้เพลาตัวยาว เพลาตัวยาวก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนไอ้ชิ้นล่างนี่ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ของ อันนี้ อันนี้ก็คือเสื้อซีล อันนี้ O-ring ตรงเสื้อซีล pinlock อันนี้ pinlock ลูกปืน ตัวใน อันนี้ pinlock ลูกปืนตัวนอก มันจะมี pinlock สองตัว อันนี้ลูกปืนประคองเพลา และตัวนี้ซีล ฝาเหล็กกันซีล ก็ รายละเอียดก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ในในแคตตาล็อก คู่มือ ก็ผมก็จะอธิบายรวมๆไปเลยคร่าวๆ คือบางทีรั่วอาจจะรั่วจาก O-ring เส้นนี้ เพราะบางทีอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมันแบน น้ำมันรั่วได้ อย่าไปทากาวนะครับพอทากาวแล้วดึงออกยากตัวเนี้ย อ่าเปลี่ยน O-ring ใหม่แล้วก็ทาจะบีถ้าทาก็ขอให้ทาบางๆอ่าตอนท่านจะรื้อครั้งต่อไปท่านเจอปัญหาแน่ออกยาก ก็ตรงนี้มันก็จะมีด้านนี้ อ่าร่องนี้ร่องนี้อธิบายก่อนร่องใหญ่นี้คือร่องน็อตจี้กันตัวนี้ดิ้น ซีลก็จะอยู่ทางนี้ ซีลอยู่ทางนี้ พอต่อเข้าไปเสมอลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่ฝาปิด อันนี้จะอยู่อย่างนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะมี pinlock pinlock หนึ่งตัว แล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไป ใส่ลูกปืนเสร็จแล้วก็มี pinlock อีก ส่วนไอ้ pinlock ตัวนี้มันจะอยู่ล็อกกับเพลาเพลาที่มาลอยนี้ล็อก กันเสื้อนี่ดิ้นหลุด ก็มีเพียงเท่านี้แหละ แต่ปัญหาคือเวลาเอาออกเราต้อง เอา แกะปิ้นนี้ออกก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งเอาซีลออก แกะปิ้นตัวใหญ่ออก แล้วก็มาเคาะ ด้านนี้ส่งเอาลูกปืนตับนี้ออก เอาลูกปืนออกเสร็จ แล้วก็ค่อยมาปั๊มฝั่งนี้ แล้วก็เคาะซีล ออกพร้อมกับฝาตัวนี้มันจะไม่เสีย เมื่อก่อนอะฝาตัวนี้หาซื้อยาก เดี๋ยวนี้หาซื้อง่าย เมื่อก่อนฝาตัวนี้แทบจะหาไม่ได้ พอบี้แล้วก็ หาไม่ได้ต้องมาแต่งเคาะแล้วก็ใส่กลับไป แล้วก็เปลี่ยนซีล อย่าเอาไขควงไปแซะซีลตัวนี้ มันจะบาดเสื้อเป็นแผลแล้วบางทีมันอาจจะรั่วรอบนอกซีล นะเพราะเสื้อเป็นแผลแล้วมันรั่วหลังซีล ส่วนลูกปืนตัวนี้เป็นฝาปิด สองข้าง ฝาปิดยาง เราอาจจะแกะฝาปิดนี้ออกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านนี้ ให้อยู่กับซีล พอน้ำมันมามันก็จะไม่กระจายหาซีลซีลก็ไม่รั่วและช่วยได้ แต่ถ้าลูกปืนตับนี้หลวมคิดว่ามันจะสะบัด ทำให้ซีลรั่วได้ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ เผื่อท่านเจอตรงหน้างานหรือลูกค้าท่านที่โทรมาสอบถามดูคลิปนี้แล้ว จะได้เข้าใจมากขึ้นเพราะมีภาพประกอบและมีสินค้า ตัวจริงให้ชม ก็ฝากไว้นะครับ กับช่างเก่าเล่าประสบการณ์รถไถฟอร์ด ร้านเลาขวัญอะไหล่ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สงสัยอะไรหรือมีข้อมูลก็สอบถามได้ บางครั้งถ้า ไม่ว่างสะดวกรับสายก็อาจจะต้องโทร อีกครั้งหนึ่งเพราะบางครั้งอาจจะมีลูกค้าอยู่หน้าร้านไม่สะดวกรับสายก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม